Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เพิ่มความเชื่อ ความหวัง ความรัก 1 เทสโลนิกาบทที่ 1 ข้อที่ 3 ต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา คือรำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนัก และถึงความทรหดอดทน ซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เปาโลเมื่ออธิษฐานระลึกถึงความเชื่อ ความรัก และความหวังของผู้เชื่อในคริสตจักรเทสโลนิกา ทั้งสามสิ่งนี้สำแดงออกให้เห็นชัดเจน ความเชื่อที่สำแดงออกเป็นการกระทำไม่สามารถเก็บไว้เป็นเพียงคำพูด พวกเขาอดทนต่อการดูถูก การข่มเหง และการเอารัดเอาเปรียบ เพราะความเชื่อในพระเยซู อย่างไรก็ตาม พวกเขายังคงสำแดงความรักออกมาด้วยการทำงานหนัก ช่วยเหลือคนที่ขัดสนยากลำบาก คนเจ็บคนป่วย หญิงม่ายและเด็กกำพร้า การที่ทำงานหนักเพื่อพระคริสต์ก็เพราะรักพระองค์ ซาบซึ้งในพระคุณของพระเยซูคริสต์ เปาโลเหนื่อยยากลำบากมาก เกือบตายหลายครั้ง ก็เพราะเขารักพระเยซูคริสต์ วันนี้เราทำงานหนักเพื่อเงินหรือเพราะเรารักพระองค์ อะไรเป็นแรงจูงใจของเราในการทำงานและการรับใช้ของเรา การทำงานหนักที่มาจากความรัก จะมีพลังผลักดันที่ยิ่งใหญ่มากกว่าสิ่งอื่น และเป็นการทำงานที่บริสุทธิ์ใจ นอกจากนี้ คริสตจักรเทสโลนิกา มีความทรหดอดทนอย่างมากในการรับใช้ การประกาศ การนมัสการ การศึกษาพระคัมภีร์ การอธิษฐาน และการช่วยเหลือ ก็เพราะเรามีความหวังในพระเยซูคริสต์มาก เป็นความทรหดอดทนที่เกิดจากความหวังที่ยิ่งใหญ่ ดังที่อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ชีวิตของเราตั้งอยู่3สิ่งคือ ความเชื่อ ความหวัง และความรัก หากเรามีความเชื่อน้อยลง ความหวังของเราก็จะเล็กลง และความรักของเราจะเยือกเย็นลง ตรงกันข้าม หากเรามีความเชื่อที่มากขึ้น ความหวังเพิ่มขึ้น เราก็มีความรักที่ร้อนแรงมากขึ้น เราก็จะมีความทรหดอดทนต่อสิ่งต่างๆมากขึ้น ในปีใหม่นี้ ขอเพิ่มความเชื่อ ความหวัง ความรักในองค์พระเยซูคริสต์ให้มากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ